เราควรเล่น 90 ดีกว่าใช่ไหมนะครับ ถามดีมากคุณ My Love DRM น่าจะเพื่อนใหม่นะครับ ตามหลักการแล้วคุณรู้ไหมว่าทำไมโบรก ให้สต็อกแค่ 85 หรือ 70 ในขณะที่ถ้าเป็นค่าเงินนะฮะหรืออะไรก็ตามเนี่ยให้ 90 รู้ไหม วันที่ผมไปคุยกับทาง owner นะพร้อมกับ manager ของเราเนี่ยเขาก็แปล translate ให้เนี่ย owner เนี่ยเขาเป็นสายเทรดเดอร์มาก่อน เขาเนี่ยก็จะยึดติดกับแบบการดูกราฟที่เป็นแบบค่อนข้างเหวี่ยง หรือว่าค่อนข้างผันผวนอะไรเงี้ย และเขาก็รณรงค์ให้อยากให้เทรดเดอร์เนี่ยมาเทรดกราฟที่ค่อนข้างผันผวน เพราะว่าทางโบรกเขาจะได้เงินได้ง่ายหน่อยนะฮะ เพราะงั้นเนี่ย ในฝั่งของโบรกเนี่ยเขาไม่ใช่ลงทุนทางเลือกมาก่อน เขาไม่ใช่เป็นนักแบบ iGaming มาก่อน เพราะงั้นเนี่ยเขาก็จะไปมองว่าถ้าเขาจะปรับเปอร์เซ็นต์ให้เยอะเนี่ย เขาจะเลือก คู่เงินที่ทางโบรกเขาเห็นว่าช่วงนี้มันผันผวนนัก เขาก็จะเอาค่าเงินที่ผันผวนเขาเลยปรับเปอร์เซ็นต์เป็น 90 หรือบางที 95 อย่าง VIP เนี่ยให้ 95 คนที่ยังยึดติดในกรอบเดิมคือดูเกมก่อนหน้าหรือว่าดูเขานะดูกราฟ indicator ดูเน้นในเรื่องของ ตัวแบบเหรียญคู่เหรียญจริง ๆ หรือว่าแบบเทรดตามข่าวอะไรจริง ๆ แบบ มันก็เขาก็จะกลัวว่ามันผันผวนหนักๆ โดยเฉพาะ OTC ที่เป็น Blitz เขาก็จะกลัวว่าเป็นผันผวนสุด มันก็จะดูทรงกราฟไม่ได้ มันก็จะแบบคาดการณ์ไม่ได้เพราะว่า indicator ไม่แม่น มันก็แบบมันเป็นทรงที่เป็น inside เอาเป็น sideway แบบจ๋าๆอะไรเงี้ย แล้วโบรกเขาก็จะให้ค่าเงินพวกนี้เอาเปอร์เซ็นต์เยอะๆ เพราะเขามองว่าโอกาสที่โบรกจะได้กำไรมีเยอะกว่า ก็เลยอยากให้นักเทรดมาเทรดที่ 90 เยอะๆ เลยเอา payout มาล่ออ่ะเข้าใจไอเดียไหม นะแต่ ในกลุ่มวัยรุ่น 5 วิของเราเนี่ย เราไม่ใช่เทรดเดอร์มาก่อน นะเราเคยเล่น iGaming มาก่อน เราเคยลงทุนทางเลือกมาก่อน เราเลยไม่แคร์เลยว่าก่อนหน้ามันคืออะไรวะ ไม่เคยสนใจเลยว่ากราฟเกิร์ฟมันเป็นนิสัยของกราฟข่าว curve เฟดจะประกาศประเกิดช่างมันไม่สนใจ เราดูโอกาสที่จะเกิดขึ้นในอนาคตมากกว่า เพราะฉะนั้นในกลุ่มวัยรุ่น 5 วิของเราก็เลยเน้นนะ อย่างที่เพื่อนถามเมื่อกี้นะฮะ บอกว่า ควรเล่น 90 ดีกว่าใช่ไหม คำตอบก็คือใช่นี่ ที่ตอบมายืดยาวแค่นี้ก็คือตอบว่าใช่คำเดียวนะเคลียร์ไหมเราไม่ได้สนใจก่อนหน้า เราไม่ได้สนใจพฤติกรรมกราฟ เราไม่ได้สนใจว่ามันจะเหวี่ยงแค่ไหน เพราะเรามั่ว pattern ไงฮะ นะดังนั้นถ้ายิ่งได้เปอร์เซ็นต์เยอะเราก็ใช้ทุนน้อยหน่อยน้อยกว่าที่เจอ85หรือ80ถูกไหม ในขณะที่โอกาสชนะแพ้เนี่ยมันพอๆกัน นะแต่ payout มันเยอะกว่านะ เราก็อยากให้โบรกนะเขาคิดอย่างนั้นนะเขาจะให้เปอร์เซ็นต์เยอะๆยิ่งผันผวนกูยิ่งชอบเลย เหตุผลเพราะเราไม่ได้เทรดตามกราฟอยู่แล้วเราไม่ได้เทรดตาม indicator แต่เราเทรดความน่าจะเป็น นะมันก็เป็นอย่างนั้นแหละ นะเพราะงั้นไอ้ที่เท้าความมาทั้งหมดทั้งมวลเหตุผลเดียวคือ ใช่ครับ ประมาณนี้นะเคลียร์นะถ้าเคลียร์กด5หน่อยพี่น้อง5หน่อย5โดยพันนะฮะเคลียร์กด5โดยพัน